สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการเขียนแบบคำขอโอนและรับโอนกันนะคะ ฝากกด like กด share เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ขั้นตอนการเขียนแบบคำขอโอนและรับโอนนะคะ บรรทัดแรก ตรงนี้นะคะจะเป็นวันที่นะคะ ในกรณีที่เราไปยื่นคำขอวันไหนก็ให้ลงเป็นวันนั้นนะคะ อันนี้กวางลงเป็นตัวอย่างให้แล้วนะคะ เอกสารที่เราจะไปยื่นลงวันไหนก็คือ เขียนเป็นวันนั้น ถ้าหากเราจะเขียนไปจากที่บ้าน ก็คือให้เว้นบรรทัดข้างบนไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเขียน บรรทัดต่อมาค่ะ เรียนนายทะเบียน ข้าพเจ้า ผู้โอน นาย ผู้โอนนะคะคือบุคคลที่เป็นเจ้าของรถที่จะโอนกรรมสิทธิ์ให้ผู้รับโอนนะคะ ลงชื่อนามสกุล อายุ สัญชาติที่อยู่ตามบัตรประชาชนให้ครบตรงนี้นะคะ ลงข้อมูลให้ครบนะคะ ไม่งั้นจะไม่สามารถโอนได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็สำคัญนะคะ ลงข้อมูลไปด้วยนะคะ เผื่อมีข้อมูลอันไหนผิดพลาดทางขนส่งจะได้ติดต่อเรามาถูกนะคะ บรรทัดต่อมาด้านล่างนะคะ ข้าพเจ้าผู้รับโอน ตรงนี้จะเป็นชื่อของผู้รับโอนหรือผู้ที่จะเป็นเจ้าของรถคนต่อมานะคะ ในกรณีที่ผู้รับโอนไม่สามารถไปเองได้ และผู้มอบอำนาจ ให้ทำหนังสือมอบอำนาจ ให้ผู้ที่จะไปทำยื่นเรื่องเอกสารแทนเรานะคะ ต่อมานะคะเป็นอายุ สัญชาติ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเช่นเดิมเหมือนผู้โอนเลยค่ะ ลงให้ครบเรียบร้อยให้ถูกต้องนะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ ข้าพเจ้า ขอแจ้งต่อนายทะเบียนว่าผู้โอนได้โอนรถหมายเลขทะเบียน ตรงนี้จะเป็นข้อมูลหมายเลขทะเบียนของรถเราคันที่เราจะไปโอนนะคะ จังหวัด ชนิดรถจะเป็นกระบะหรือรถเก๋งให้ระบุลงตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ หมายเลขตัวรถ หมายเลขตัวรถจะอยู่ในเล่มทะเบียนรถยนต์นะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปกวางจะพาไปดูเล่มทะเบียนรถยนต์นะคะ ว่าในเล่มทะเบียนรถยนต์จะมีข้อมูลอะไรให้เราดูบ้างนะคะ ชนิดเครื่องยนต์ เบนซินหรือดีเซล ถ้าเป็นเบนซินบวกแก๊สก็ให้ลงให้เรียบร้อยนะคะ หมายเลขเครื่องยนต์ ข้อมูลตรงนี้ก็อยู่ในเล่มทะเบียนรถยนต์เหมือนกันค่ะ ลงให้ครบทุกตัวนะคะ ให้แก่ผู้โอน ผู้รับโอนแล้ว โดยซื้อขายกันในราคา ซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่ ให้ลงตามราคาลงไปด้วยนะคะ แล้วก็วงเล็บในตัวหนังสือด้วยค่ะ พร้อมนี้ได้แนบหลักฐานประกอบคำขอดังต่อไปนี้ เอกสารตัวนี้จะเป็นทั้งเอกสารของผู้โอน ผู้รับโอน และผู้รับมอบอำนาจนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนผู้โอน บัตรประจำตัวประชาชนผู้รับโอน เล่มทะเบียนรถยนต์ สำเนาทะเบียนบ้านผู้โอน สำเนาทะเบียนบ้านผู้รับโอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แนบหนังสือมอบอำนาจของผู้โอนด้วยนะคะ หนังสือมอบอำนาจกวางได้ทำไว้แล้วใน อี พี แรก เดี๋ยวกวางจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะคะ บรรทัดถัดมานะคะ ลงชื่อ ผู้โอน ลงชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ บรรทัดด้านล่างด้วยให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นของผู้โอนคือเซ็นหนึ่งที่นะคะ ผู้รับโอนบรรทัดถัดมานะคะ ลงชื่อทั้งสองจุดให้เรียบร้อย บรรทัดถัดมาด้านล่างนะคะ ขอรับรองว่าเป็นรายชื่อของผู้โอนจริง ผู้โอนจะได้ลงชื่อสองจุดนะคะ คือด้านซ้ายสุดหนึ่งจุด ด้านขวาขวาบนนะคะ ลงชื่อสองจุด แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นชื่อของผู้ยื่นคำขอนะคะ ถ้าในกรณีที่ผู้รับโอนหรือผู้โอนไปยื่นคำขอเองก็ให้ลงชื่อของผู้โอนหรือผู้รับโอนนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราเซ็นหนังสือมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปทำให้ ก็ให้คนที่ให้คนที่จะไปยื่นเอกสารแทนเราเซ็นตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เอกสารทั้งหมดที่จะนำไปยื่นในการโอนรถ ก็จะมีแนบอยู่ สี่ถึงห้า อย่างนะคะ สำคัญมากๆ บัตรประชาชน เล่มทะเบียนรถนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้โอน ผู้รับโอน บัตรประชาชนของผู้รับโอน หนังสือมอบอำนาจสำคัญมากนะคะ ต้องเซ็นแล้วก็เตรียมให้เรียบร้อย บัตรประชาชนนะคะ เช็คดูดีๆนะคะ วันหมดอายุ ถ้าในกรณีที่บัตรเราหมดอายุจะไม่สามารถทำธุรกรรมอะไรได้เลยนะคะ ฝากกด like กด share เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ หากมีข้อมูลอันไหนสงสัยสามารถสอบถามกวางเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ